สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า 12 Strong โดยหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริง จากเหตุการณ์เครื่องบินชนตึก World Trade Center หลังจากเกิดเหตุการณ์ทางสหรัฐก็ไม่นิ่งนอนใจ และส่งทหารกล้าหน่วยรบพิเศษ 12 นาย เพื่อเข้าไปปราบพวกตาลีบัน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ หนังเริ่มเรื่องมาที่สำนักงานกองทัพ หลังจากเหตุการณ์เครื่องบินพุ่งชนตึก World Trade กัปตันมิดเนลสัน หัวหน้าทีม ODA 595 เมื่อเข้าไปด้านในเขานั้นกลับร้องขอเข้าทีมแนวหน้าเพื่อปราบศัตรูอย่างตาลีบัน แต่ว่าหัวหน้าของเขาก็ไม่อนุญาต ขณะเดียวกันฮันสเปนเซอร์หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมก็ได้ขอเจรจาต่อรองกับเบื้องบนเป็นการส่วนตัว เพื่อก่อตั้งทีมขึ้นมาใหม่ โดยการนำของหัวหน้าทีมคนเดิมอีกครั้ง และมันก็เป็นผลสำเร็จนะครับ ซึ่งในคืนนี้พระเอกของเราได้มานอนกอดภรรยาเขา และก็สัญญากับครอบครัวว่าจะกลับมาให้ได้ณตอนเหนือของชายแดนอัฟกานิสถาน ตอนนี้พวกเขาก็มาถึงสถานที่แห่งนี้กันแล้ว กลุ่มทหารกล้า ODA 595 ก็รวมกลุ่มประชุมแผนการในปฏิบัติการครั้งนี้ โดยเริ่มจากข้อมูลของศัตรู บินลาดินนั้นได้ทำอะไรไปบ้าง ด้านเนลสันพระเอกของเราก็เสนอแผนการไป ว่ากลุ่มของเราจะเข้ายึดเมืองบาสลัก เพื่อตัดท่อลำเลียงกำลังคนของบินลาดิน แต่ว่าเขาก็โดนจอนที่เป็นหัวหน้าปัดตกไป ด้วยเหตุผลว่าต้องให้นายพลดอสตุมหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเข้ายึดเท่านั้นเพราะดอสตุมมั่งมีไปด้วยกองทัพ เมื่อทุกคนเข้าใจเหตุผลดังกล่าวตรงกันแล้ว จอห์นก็ได้อธิบายแผนการ เริ่มจากการปล่อยทีมลงที่ตอนเหนือของอัฟกานิสถาน เมื่อพบกับเจ้าหน้าที่ CIA เขาจะเป็นคนพาทีมเดินทางไปหานายพลดอสตูม และหน้าที่หลักของเนลสันคือการทำให้ดอสตูมเชื่อใจอย่างถึงที่สุด ด้านจอห์นเองเขาเนี่ยก็มองเนลสันด้วยแววตาแห่งความเคารพก่อนจะมอบเครื่องรางจากซอกตึกที่ถูกตาลีบันถล่มเมื่อครั้งก่อนให้กับเนลสันไป เมื่อออกมาจากเต็นท์เนลสันและฮานที่เพิ่งออกมาจากประชุมได้เดินเข้ามาในวง และก็เผยแพร่ข้อมูลที่วางแผนร่วมกันไป และพวกเขาก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อออกเดินทางกัน เวลาผ่านมาเมื่อพวกเขามาถึงที่หมาย พวกเขาก็เดินเท้ากันหลายกิโล จนในที่สุดก็ถึงที่พักชั่วคราว นั่นก็คือป้อมอาลาโม เนลสันนั้นเดินเฝ้ากะพร้อมกับปืนในมือ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นมา และนั่นก็สร้างความแตกตื่นให้กับทหารทุกคน แต่ทว่าก็โชคดีที่เสียงปืนนั้นไม่ใช่สัญญาณเตือน การบุกรุกของตาลีบัน แต่เป็นจากฝ่ายพันธมิตรของเขา คือนายพลดอสตูม เขานั้นได้ควบม้าเข้ามาในบริเวณที่พระเอกอยู่ และเข้ามาทักทายเหล่าทหารกล้าอย่างเป็นมิตร ดอสตูมจึงถามหาพระเอกของงานนี้ที่เขารอคอยว่าระเบิดอยู่ที่ไหน ด้านเนลสันที่ได้ยินจึงอยากคุยเรื่องแผนการก่อน แต่ดอสตูมเนี่ยก็ไม่ฟัง เขาอยากได้ระเบิดตอนนี้ หลังจากมีปากเสียงกัน เนลสันนั้นก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับ จนพวกเขาเกือบจะมีเรื่องกัน ซึ่งพวกเขาก็มีเวลาเหลืออีก 5 ชั่วโมง ก่อนที่เหล่าทหารกล้าทั้งหมดจะได้ประจันหน้ากับตาลีบัน และพาหนะที่พาพวกเขาไปในครั้งนี้ ก็คือฝูงม้าที่นายพลดอสตูมได้เตรียมไว้ให้แล้ว แต่ว่าเขาดันเตรียมไว้เพียง 6 ตัว ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงจำนวนครึ่งหนึ่งของทหารทั้ง 12 คน ด้านเนลสันและพรรคพวกที่ไม่มีทางเลือกมากนัก เลยต้องแยกกลุ่มทหารกล้าออกเป็น 2 ทีม อีกฟากหนึ่งณเมืองเบสแชมภายใต้การปกครองของตาลิบัน ปรากฏภาพการประหารผู้หญิงบริสุทธิ์คนหนึ่ง โดยข้ออ้างที่ว่าสตรีผู้นี้สอนหนังสือให้กับลูก และพวกมันก็สังหารเธอไปอย่างโหดเหี้ยม ในตอนนั้นเองกลุ่มของทหารกล้าก็เดินทางไปถึงหมู่บ้านเดฮี ซึ่งเป็นเพียงทางผ่านเพื่อเอาเสบียงไปยังสมรภูมิเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางต่อ จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงถ้ำโคบากิ ทุกคนนั้นก็เข้าพักกันที่ถ้ำและรอเวลาโจมตีในรุ่งเช้า ถัดมาอีกวันของการปฏิบัติการ เนลสันนั้นกำลังใช้กล้องส่องทางไกลมองหาตาลิบันที่ประจำการอยู่ ซึ่งเป้าหมายก็อยู่ไม่ไกลมากนัก ด้านนายพลดัสตูมเมื่อรู้แบบนั้น เขาจึงวางแผนให้วางระเบิดในระยะนี้ ซึ่งผิดกับแผนของเนลสันที่อยากให้วางระเบิดพวกตาลิบันในระยะที่ใกล้กว่านี้ เพื่อความแม่นยำและแน่นอน แต่ว่าเขาก็ต้องยอมจำนนให้กับความดื้อของนายพลดอสตูมที่หลันจะวางระเบิดตรงจุดที่ตาลิบันอยู่ตามแผนที่ด้านเนลสันแม้เขาไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจทิ้งระเบิดในจุดที่ดอสตูมต้องการ หลังจากสิ้นเสียงสั่งการ เครื่องบินที่บรรจุระเบิดก็ทยอยปล่อยอาวุธร้ายลงสู่พื้นดิน จนเกิดระเบิดทำลายล้างขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในตอนนั้นกลุ่มทหารอาสาก็ร้องเฮด้วยความตื่นเต้นที่ได้กำจัดศัตรูกัน แต่ทว่าพวกตาลีบันนั้นก็ยังไม่ตายหมดเมื่อการโจมตีจบลง นายพลดอสตูมก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา การต่อสู้ในครั้งนี้ถือเป็นเพียงการซ้อมรบเท่านั้น ด้านเนลสันเองเนี่ยก็ถึงกับงง แต่นายพลก็บอกว่าเราจะเริ่มกันต่อพรุ่งนี้ และในเช้าวันถัดมาหลังจากที่พวกเขาได้พักผ่อนกันอย่างเต็มอิ่ม เนลสัน ดอสตูม ทหารกล้า และทหารอาสาได้เตรียมพลพร้อมโจมตีแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะเข้าโจมตี ด้านเนลสันก็แจ้งพิกัดของการทิ้งระเบิด และพวกเขาก็ทิ้งระเบิดลงอย่างต่อเนื่องจนนายพลดอสตูมประกาศก่อนจะนำทัพลงไปประชันหน้ากับศัตรูของโลกด้วยความฮึกเหิม แต่ทว่าตอนนั้นอาวุธปืนหลายชนิดถูกทหารตาลีบันเอามาใช้ตอบโต้ และกำลังเสริมของตาลีบันมาพร้อมกับรถถังหลายคัน และก็เกิดความเคลือบแคลงใจของทหารอเมริกัน ว่าดอสตูมไม่รู้เส้นทางนี้ได้ยังไง ตาลีบันที่อาวุธครบมือทั้งปืนเบา ปืนหนัก รวมถึงรถถังก็ถูกเอามาใช้การตอบโต้การโจมตีท่ามกลางเสียงความโกลาหล เนลสันได้รับการปฏิเสธทิ้งระเบิดด้วยเหตุผลว่าเชื้อเพลิงหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีเวลาให้คุณคิดอยู่นาน ฝูงรถถังของพวกตาลีบันกลับพลิกสถานการณ์จนหน้ามือเป็นหลังเท้า จนพวกเขานั้นต้องถอยหลังกลับไปตั้งหลักกันพอถึงจุดปลอดภัยทหารเกือบครึ่งเนี่ยก็บาดเจ็บกับศึกในครั้งนี้ และในจำนวนไม่น้อยก็เสียชีวิตไป เนลสันจึงตัดสินใจเดินเข้าไปคุยกับดอสตูม ด้านนายพลดอสตูมก็พูดก่อนจะชี้นิ้วไปที่หน้าอกซ้ายของเขา และกล่าวต่ออีกว่ากองทัพของผมไม่มีทหารเลยแม้แต่คนเดียว พวกเขาเหล่านั้นคือนักรบ คุณต้องเลิกใช้สมองแบบทหาร แล้วหันมาใช้หัวใจในการสู้รบ เช่นนั้นคุณเองก็จะเป็นนักรบได้เช่นเดียวกัน ซึ่งพระเอกของเราก็หัวเสียอย่างมากกับคำตอบที่ได้นะครับ ในตอนดึกขณะที่เนลสันหลับอยู่ดอสตูมเนี่ยก็นั่งลงตรงหน้าเนลสันและเขาก็ได้เปิดใจคุยกันนายพลดอสตูมก็ตัดสินใจเอาแผนที่มาบอกข้อมูลให้เนลสันฟังและคุยกับเนลสันอย่างตรงไปตรงมาว่าถึงแม้ว่าเขาจะรู้จักเส้นทางดีแต่ก็เป็นเขาเองที่พลาดไม่ทันนึกถึงอาวุธใหญ่อย่างรถถังไปและการวางแผนครั้งนี้เป็นความผิดพลาดที่เขาไม่เคยคิดอยากจะให้เกิดแล้วก็เสียใจไม่แพ้ใครในเช้าวันรุ่งขึ้นเนลสันนำข้อมูลที่ได้จากดอสตูมไปกระจายต่อให้เพื่อนร่วมทีมได้รู้และวางแผนการต่อสู้ในครั้งต่อไปเมื่อวางแผนเรียบร้อยแล้วเขาเนี่ยก็ติดต่อเพื่อนร่วมทีมที่แยกกันครึ่งหนึ่งให้ตามเขามาโดยยานพาหนะที่เป็นม้าและแล้วทีม ODA 595 ก็ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งซึ่งทุกคนก็ทำหน้าที่ตามแผนการที่วางไว้โดยส่งดิลเลอร์ คอฟเฟอร์ และเบนเนตล่วงหน้าไปก่อนเพื่อจัดการตัดเส้นทางเสบียงของตาลีบันทุกคนยกเว้นสเปนเซอร์กับแบ็คที่เป็นมือซุ่มโจมตีระยะไกลคอยเคลื่อนพลไปยังที่ตั้งของศัตรูด้วยความระมัดระวัง และในฝั่งของตาลีบันเองก็รอคอยเหล่าทหารกล้าที่เข้ามาหาพวกมันเช่นกันซึ่งเหล่าทหารในตอนนี้ก็เดินเข้าไปใกล้กับดักมากขึ้นและแล้วเสียงกับดักก็ทำงานเป็นระยะและแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาซึ่งพวกเขาก็ปะทะกันอย่างดุเดือดเหล่าทหารก็โต้กลับด้วยการยิงปืนสวนด้านเนลสันก็สั่งการลูกทีมด้วยความหนักแน่นว่าให้ยิงตอบโต้กลับไปและลูกทีมของเขาก็สู้อย่างสุดใจ และแล้วก็เข้าสู่วันที่10ในสมรภูมิรบเหล่าทหารกล้าก็มีเวลาหายใจหายคออยู่บ้างพวกเขารักษาบาดแผลที่ได้รับจากสงครามเมื่อครั้งที่ผ่านมาดอสตูมนั้นเดินเข้ามาทักทายเนลสันด้วยความเป็นมิตรกว่าทุกครั้งพวกเขาก็เปิดใจคุยกันในฐานะหัวหน้าและก็เล่าเรื่องความหลังฝังใจของดอสตูมและความเจ็บปวดที่เขาหวังว่าจะไม่มีใครเข้าใจ และก็มาถึงวันที่ 16 ของการต่อสู้ ซึ่งก็ใกล้ถึงกำหนดการที่เนลสันนั้นให้สัญญากับครอบครัวว่าจะกลับไปให้ทันวันคริสต์มาสแล้วก็เป็นที่น่ายินดีในตอนนี้ ซึ่งแผนการนั้นก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่ความโหดร้ายของสงครามก็ไม่มีอะไรที่ทำให้มั่นใจได้เลยว่าพวกเขานั้นจะกลับไปด้วยดีหรือไม่ นอกจากความศรัทธาของเขาเอง และความสัมพันธ์ของทหารกล้ากับทหารอาสานั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มสนิทไว้ใจกัน เสมือนเพื่อนเคียงบ่าเคียงไหล่กันมานาน ด้านสเปนเซอร์ก็เปิดใจคุยกับเนลสันถึงแผนการของทางการที่จะให้หน่วยแอสตาซึ่งไม่กินเส้นกับทีมของดอสตูมเข้ามาช่วย ซึ่งดอสตูมนั้นก็ไม่มีทางยอม ถ้าเขาได้เจอกันทั้งอัลฟาทีมของดอสตูมและแอสตาได้หันมายิงกันเอง แทนที่จะเป็นตาลิบันแน่ๆ แล้วก็เป็นอย่างที่เนลสันกังวลจริงๆนะครับทันทีที่ดอสตูมรู้เรื่องแผนการนี้เข้า เขาเนี่ยก็โกรธจัดมาก เขาขอให้เนลสันโชคดี ก่อนจะหันหลังแล้วเดินออกไป ด้านเนลสันก็มองแผ่นหลังก่อนจะเอ่ยความระบายอัดอั้นของเขาอย่างน่าเห็นใจว่าคุณพาผมไปดูเมืองที่ครอบครัวของคุณถูกฆ่าให้ได้เห็นนรกที่ตาลิบันก่อแต่ตอนนี้คุณกลับห่วงแต่เรื่องสงครามชิงเขตแดนสอนผมเรื่องหัวใจของนักรบแต่คุณไม่ใช่นักรบคุณเป็นเพียงคนบ้าอำนาจคนหนึ่งเท่านั้นด้านดอสตุมที่ได้ฟังเขานั้นก็เดินออกมาเขาจากไปพร้อมกับพลพรรคทั้งหมดและเวลานี้หากดันทุลังสู้ไปก็มีแต่พวกเขา ODA 595 ทั้ง 12 คนเท่านั้นและนั่นก็ช่างเป็นหนทางที่เห็นความตายกระจ่างชัดกว่าความจริงเสียอีกด้านเนลสันก็พูดถึงสถานการณ์ในปัจจุบันและพวกเขาก็ไม่เหลือทางเลือกอื่นอีกนอกจากจะต้องสู้ต่อไปแม้ไม่รู้ว่าดอสตูมจะเปลี่ยนใจแล้วหันกลับมาช่วยหรือไม่และแล้วก็มาถึงวันชี้ชะตาของสงครามในครั้งนี้ทหารกล้าวางแผนให้สเปนเซอร์และแบ็คเป็นตัวซุ่มโจมตีและสังเกตการทางไกลเหมือนเดิมด้านไมโลแจ็คสันและเอสขนาบจากด้านซ้ายของศัตรูดิลเลอร์คอฟเฟอร์และเบนเนตรับหน้าที่สกัดการกำลังเสริมของศัตรูจากทิศทางเหนือฟอร์และไมเคิลคอยคุ้มกันเพื่อนร่วมทีมจากทางทิศใต้และพวกเขาก็ปฏิบัติตามแผนการที่วางไว้อย่างแยบยลด้านเนลสันเองก็เจอกับศัตรูที่ดักซุ่มระยะไกลคนหนึ่งเขาส่งข่าวบอกฟอร์ก่อนที่ฟอร์จะยิงออกไปและร่างของศัตรูก็ค่อยๆร่วงลงไปจากหน้าผาสู่เหวลึกด้านของดิลเลอร์คอฟเฟอร์และเบนเนตก็ได้ปฏิบัติตามแผนการอย่างตั้งใจและกล้องส่องทางไกลของพวกเขาก็ฉายให้เห็นที่ตั้งของตาลีบันและการเปิดในครั้งนี้พวกเขาวางแผนว่าจะเป็นการเปิดการโจมตีด้วยปืนของดิลเลอร์และคนที่เหลือก็ค่อยตามสเปนเซอร์นั้นก็ยืนยันตำแหน่งและก็สั่งการให้ฟากอากาศทิ้งอาวุธที่จะสามารถต่อกรกับรถถังได้แล้วระเบิดนั้นก็ถูกทิ้งลงมาสู่พื้นดินแล้วก็เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นเสียงระเบิดนั้นดังกังวานข้ามภูเขาไปทั่วฟากฟ้าแล้วก็แทบไม่เหลือผู้รอดชีวิต ซึ่งต่อมาด้านเนลสันที่ยังไม่ทันสั่งการอะไรพวกตาลีบันนั้นก็หันปืนเข้ามายิงทิศทางที่เหล่าทหารกล้าซุ่มอยู่ก่อนจะตกใจว่าพวกมันนั้นหาเราเจอได้ยังไงและก็ต้องแปลกใจกับท่าทีของตาลีบันที่ยกมือขึ้นราวกับยอมแพ้ซึ่งตาลีบันนั้นก็เดินเข้าหาทีมของพวกเขาอย่างช้าๆในขณะเดียวกันเหล่าทหารกล้านั้นก็เดินเข้าไปหากลุ่มโจรพวกนี้อย่างไม่ไว้วางใจด้านพวกตาลีบันนั้นก็เอามือออกมาจากไกปืนพร้อมแบมือให้เห็นว่าพวกเขาจะยอมแพ้จริงๆก็ยังคงแสดงเจตนาเดิมด้วยการเดินเข้ามาใกล้ๆจนห่างกันในระยะก้าวเท้าเดินถึงแม้สเปนเซอร์จะบอกให้หยุดแต่พวกเขาก็ไม่หยุดยังคงเดินหน้าเข้ามาเรื่อยๆเมื่ออยู่ในระยะที่ตาลีบันพอใจแล้วพวกเขาก็หยุดเองแต่ว่าในตอนนั้นสเปนเซอร์เนี่ยก็กำลังจะค้นตัวด้านตาลีบันคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาแล้วกดระเบิดในมืออย่างพลีชีพซึ่งนี่ก็เป็นวิธีการเดียวกันกับการก่อการร้ายในเหตุการณ์ในวันเมื่อต้นเรื่อง ซึ่งคนกลุ่มตรงนั้นก็ต่างได้รับบาดเจ็บสาหัสรวมถึงสเปนเซอร์ที่ร่างลอยจากการโดนระเบิดและได้รับบาดแผลฉกรรจ์ด้านแบ็คที่เห็นเพื่อนบาดเจ็บเขาจึงส่งข่าวทำเรื่องขอย้ายตัวด่วนและในตอนนั้นเสียงเนี่ยก็ดังขึ้นว่ามาช้ายังดีกว่าไม่มานะเสียงคุ้นหูของดอสตูมดังขึ้นมาท่ามกลางกระสุนปืนหัวหน้าทีมอัลฟานำพลเคลื่อนทัพมาที่สมรภูมิแต่ก็ไม่มีเวลายินดีอะไรนักเนลสันนั้นก็ทำได้เพียงมองจัดการกับสงครามต่อหน้าต่อตาราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันกลุ่มตาลิบันก็ขนย้ายปืนใหญ่มาได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วและศัตรูเองก็ไม่คอยท่าเมื่อได้ที่ตั้งที่เหมาะสมปุ๊บก็จู่โจมทันทีทันใดและเสียงอาวุธที่คล้ายจรวดอย่างปืนใหญ่ก็ดังขึ้นมาต่อเนื่องครั้งแล้วครั้งเล่าจนหมดแม็กทะลุภูเขาเผากระท่อมจนเกิดระเบิดไปทั่วหลังจากนั้นพวกเขาก็พอมีเวลาให้ได้หายใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเกิดระเบิดในระลอกต่อไปซึ่งเนลสันก็รีบสั่งการให้ทิ้งระเบิดลงทางฝั่งของตาลิบันไม่หยุดหย่อนทางเดียวที่จะชนะได้คือต้องทำลายปืนใหญ่นั้นให้เสร็จก่อนที่ตาลิบันจะเติมแม็กใหม่ในเวลา2 นาที ฝั่งพลพรรคทหารกล้าที่ยังมีพละกำลังอยู่ก็ควบฝูงม้าศึกเข้าหาฝั่งศัตรูพวกเขาดวลปืนกันอย่างดุเดือดจนสุดท้ายเหลือเพียงเท้าเปล่าเขาเนี่ยก็ต้องวิ่งต่อไปและกระสุนปืนใหญ่ในตอนนี้ก็ยังคงสำแดงฤทธิ์เดชอยู่และลูกสุดท้ายก็ยิงเข้ามาใกล้เนลสันจนเขาตกลงจากม้าและก็สลบไปในตอนนั้นเองทหารตาลีบันก็เล็งไกปืนมาทางเขาก่อนที่จะเกิดเสียงปืนดังขึ้นซึ่งนั่นก็เป็นเนลสันนะครับที่ไหวตัวทันแล้วหันไปยิงศัตรูได้ก่อนที่เขาจะถูกยิงและในตอนนี้สติของเขาก็กลับมาเต็มร้อยและก็ควบม้าคู่ใจอีกครั้งตีคู่มากับดอสตูมและพวกเขาทั้งหมดก็ปะทะกันอย่างดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใครและแล้วตอนนี้พวกเขาก็มาถึงปืนใหญ่ด้านหัวหน้าพลพรรคฝั่งตาลิบันก็อาศัยจังหวะชุลมุนขึ้นขับรถยนต์เพื่อใช้ในการป้องกันตัวและจู่โจมอย่างบ้าระห่ำแต่ว่ามันก็ต้องเผชิญกับเวรกรรมที่ตัวเองก่อไว้ รถยนต์คันดังกล่าวพลัดตกลงไปในหลุมที่เกิดจากระเบิดขนาดใหญ่และตอนที่มันเข้าตาจนมัจจุราชที่ชื่อว่าดอสตูมก็ได้ฝังกระสุนเข้าไปในกะโหลกจนมันเสียชีวิตคาที่หลังจากเหตุการณ์สงบลงในเวลานั้นกองกำลังทั้งสองฝั่งไม่มีใครบาดเจ็บพื้นแผ่นดินเต็มไปด้วยซากตอตะโกมีสะเก็ดไฟและควันดำลอยอยู่แทบทุกหย่อมหญ้าซากศพนอนเกลื่อนและสภาพคนเจ็บฉกรรจ์ด้านสเปนเซอร์ก็อยู่ในสภาพล่อแร่จนได้แต่หวังภาวนาให้เขายึดมั่นในศรัทธาและมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้และทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์ที่ขนย้ายตัวคนเจ็บก็ได้มาทันเวลาพอดีเลยทำให้โล่งใจได้แต่ทว่าถึงอย่างนั้นสงครามก็ยังไม่สงบดีเนลสันและคนอื่นๆรีบตามดอสตูมไปก่อนที่เขาจะเปิดศึกกับอลิเก่าแต่ช้านานแต่เมื่อไปถึงก็กลับพบว่าตนนั้นไปเก้ออย่างน่ายินดีดอสตูมยอมให้แอสตาเข้าเมืองไปด้วยคติที่นี่อัฟกานิสถานสุสานอาณาจักรมากมายวันนี้คุณคือมิตรพรุ่งนี้อาจเป็นศัตรูไม่มีอะไรต่างกันซึ่งดอสตูมนั้นก็มอบของที่ระลึกทางใจให้กับเนลสันไปก่อนที่เขาจะควบม้าเข้าเมืองไป และในตอนนี้สมรภูมิสิ้นสุดลงแล้วเหล่าทหารกล้าได้หายใจกันสุดปอดอีกครั้ง และก็จบสิ้นภาระหน้าที่สุดหนักอึ้ง ความกังวลจนน่าสะอิดสะเอียน ความหวาดกลัวที่มีแต่ต้องเผชิญหน้ากับมัน การสูญเสียพวกพ้องไปอย่างโหดเหี้ยม และอะไรก็ตามที่เป็นผลพลอยมาจากสงครามในครั้งนี้แล้ว สิ่งเดียวที่เหล่าทหารกล้าผู้มีเกียรติทุกคนต้องทำในเวลานี้ก็คือ กลับบ้านไปหาครอบครัวที่รัก โดยที่ไม่มีใครเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว ภายใต้การปฏิบัติการเพียง 23 วัน หรือ 3 อาทิตย์ ตามคำสัญญาของเนลสันที่ได้ให้ไว้กับครอบครัว และก็ดูเหมือนว่าคริสต์มาสในปีนี้จะมาถึงเร็วกว่าที่ครอบครัวของเนลสัน และเหล่าทหารกล้าได้คิดเอาไว้ และหนังเรื่องนี้ก็จบลงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับหนังเรื่องนี้ เรียกได้ว่าโคตรสนุกและโคตรมันเลยเลยครับ และอย่าลืมหาหนังเต็มมาดูกันด้วยนะครับ อย่าได้พลาดเชียวล่ะ และสุดท้ายก่อนจากกัน ผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์และ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้า และในวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน